ทศพลเล่าเรื่อง สวัสดีครับ ผีกระสือ นั้นเป็นผีผู้หญิงที่มีทั้งเป็นสาวสวย และก็เป็นหญิงแก่ ผีกระสือจะชอบกินของสดและของคาว ตามธรรมชาติของผีกระสือมักจะออกหากินในตอนกลางคืนอันเงียบสงัด เวลาไปไหนจะมีแต่หัว โดยมีตับไตไส้พุงห้อยรุงรังรุ่งริ่งติดไปด้วย ส่วนของลำตัวจะทิ้งไว้ที่บ้าน ผู้คนส่วนมากจะเห็นผีกระสือเป็นดวงไฟ กลมโตมีแสงสีเขียวเหลืองเลืองเลือง วับวับแวมแวม ร่องรอยไปในความมืด น่ากลัวน่าขยะแขยงอย่างบอกไม่ถูก ตำนานได้กล่าวเอาไว้ว่า คนที่จะได้มาเป็นกระสือก็คือหญิงสาวที่เคยทำแท้งทำบุตร หรือหญิงที่มีอาชีพรับจ้างทำแท้งมาก่อน เมื่อตายไปด้วยผลกรรมที่ทำเอาไว้ จึงทำให้ต้องมาเป็นกระสือ และบางตำนานก็ยังได้กล่าวไว้อีกว่า การเป็นกระสือ นั้นคือผลกรรมที่เคยได้ทำเสน่ห์ยาแฝดใส่ผู้ชายที่เขามีครอบครัวแล้ว คือพูดง่ายๆ ก็คือทำเสน่ห์ให้ผัวของคนอื่นมาหลงรักตนนั่นแหละ ทำให้ครอบครัวของคนอื่นต้องบ้านแตกสาแหลกขาด การถ่ายทอดความเป็นกระสือนั้น เวลาที่ผีกระสือจะตาย มันจะถ่ายทอดความเป็นกระสือให้ลูกหลานผู้หญิงด้วยกัน โดยใช้วิธีการคายน้ำลายเข้าปากลูกหลานคนนั้น สมัยก่อนเมื่อผู้หญิงจะคลอดลูกผู้เฒ่าผู้แก่จะเอาหนามของ ต้นไผ่ มาสะไว้ใต้ถุนและที่รอบๆบริเวณบ้าน คนโบราณจะเชื่อกันว่าผีกระสือ กลัวหนามของต้นไผ่เกี่ยวไส้เกี่ยวพุง จึงไม่กล้าจะเข้ามากินหญิงที่กำลังจะคลอดลูก นอกจากเลือดและน้ำคำที่ออกมากับทารกแล้ว อาหารจานโปรดรองลงมาของผีกระสือก็คือ ของสกปรกโสมมหรือของสด ของคาวเน่าเหม็นต่างๆ เช่น กบเขียดจิ้งจกตุ๊กแกซากสัตว์ เป็นสิ่งปฏิกูลที่มนุษย์ขับถ่าย ไม่เว้นแม้กระทั่ง ผ้าอนามัยที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ในส่วนของอาหารจานรองนี้สิ่งที่ผีกระสือชอบอีกอย่างนั่นก็คือ อุจจาระของมนุษย์ในสมัยก่อน เมื่อครั้งที่เมืองไทยยังไม่มีส้วม คนไทยมักจะขับถ่ายทิ้งไว้ตามท้องทุ่งหรือ เราจะเรียกกันว่าไปทุ่งนั่นเอง เมื่อผีกระสือมากินอุจจาระแล้ว มันก็จะมาเช็ดปากของมันตามเสื้อผ้าของคนเราที่ตากผ้า ทิ้งไว้ในตอนกลางคืน ผ้าจึงมีร่องรอยเปื้อนเป็นด่างๆดวงๆ คนเฒ่าคนแก่ จะกล่าวว่าถ้าเราเอาผ้า ที่มี ผีกระสือเช็ดนั้นไปต้ม ผีกระสือที่มาเช็ดผ้าจะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนที่ปากจนทนไม่ไหว และสุดท้ายมันก็จะมาขอผ้าผืนนั้น ด้วยเหตุนี้เอง มันก็จะทำให้เรารู้ว่า ใครเป็นผีกระสือ เคยมีตัวอย่างดังนี้ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2500 กว่าๆที่ จังหวัดนนทบุรีมีนักเขียนคนหนึ่งที่มีบ้าน อยู่แถวนั้นซึ่งเมื่อก่อนเขา ถือว่าละแวกนนทบุรียังเป็นชนบทอยู่มาก มีแต่เลือกสวนนาไร่แต่บังเอิญ ครั้งหนึ่ง เขาตากผ้าไว้ตอนกลางคืนพอถึงเวลาเช้าเขาก็ตื่นมาเก็บเสื้อผ้าที่ได้ตากเอาไว้แล้วเขาก็ พบว่าที่ผ้ามีรอยเปื้อนของเสียอยู่และไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารอยนั้นคืออะไรกันแน่ นักเขียนคนนี้จึงเอาเสื้อตัวนั้นไปต้มเพื่อฆ่าเชื้อโรค ที่หน้าบ้าน ในระหว่างที่เขากำลังต้มอยู่นั้น เขาก็เห็นว่ามีหญิงชราคนหนึ่งค่อยๆเดินก้มหน้า เข้ามาแล้ว มาพูดขอร้องให้เลิกต้มผ้านี้ซะเพราะหญิงชราบอกว่ามันทำให้เจ็บปวดร้อนปาก จนแทบจะทนไม่ไหว นักเขียนคนนี้ก็เลยหยุดต้มผ้าแล้วก็มานั่งงง กับสิ่งที่เกิดขึ้น จากนั้น นำประสบการณ์จุดนี้มาแต่งนิยายเรื่องผีกระสือ ขึ้นจนกลายเป็นที่โด่งดังโดยทั่วกันในเวลาต่อมา ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ในช่วงประมาณกลางเดือน กรกฎาคมปีพ.ศ. 2551 ได้มีข่าวคึกโครมแถวแถวอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีว่ามีโทรทัศน์วงจรปิดของบริษัทผลิตน้ำมะนาวยี่ห้อหนึ่ง ได้จับภาพของผีกระสือ เอาไว้ได้ นอกจากนี้ เมื่อไปสอบถามเอากับชาวบ้าน ร้านถิ่นแถวนั้นดูก็ได้ความว่า เคยเห็นผีกระสือเช่นกัน ที่น่าตกใจคือ เมื่อซูมภาพเข้าไปก็พบว่าใบหน้าของผีกระสือมีความละม้ายคล้ายคลึงกับผู้หญิงชราคนหนึ่ง ซึ่งมี ที่อยู่ใกล้ๆกับบริษัทนี้ และต่อมาไม่นานสักเท่าไหร่ หญิงชราคนที่ว่านี้ก็ตายลงไป สำหรับกลวิธีการเจอกับผีกระสือนั้นก็ง่ายๆไม่ได้มีความ สลับซับซ้อนสักเท่าใดนัก ขอเพียงแค่คุณต้องเป็นคนใจกล้า และขอย้ำว่าคุณจะต้องเป็นคนใจกล้าเท่านั้นเป็นพอ เริ่มแรก คุณก็หาวันที่จะปฏิบัติการเห็นผีให้ตรงกับคืนวันเพ็ญ และเวลาที่คุณจะนอนก็ให้นอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก ที่สำคัญคุณจะต้องจุดธูปหนึ่งดอก และปักเอาไว้ที่หัวนอน แล้วคุณก็เดินออกมา ข้างนอกหลับตาให้นึกถึงผีกระสือที่คุณอยากจะเจอ แล้วสิ่งที่คุณอยากจะเจอก็จะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าในระยะทางใกล้ๆแต่หากจะถามว่าแล้ว เราจะทำอย่างไรดีล่ะถ้าหากว่าเจอผีกระสือเข้าโดยบังเอิญ คำตอบก็คือไม่ต้องตกใจเพราะผีกระสือ ไม่ทำร้ายคนพยายามทำตัวเป็นปกติให้มากที่สุด ห้ามวิ่ง คุณ ไม่อยากเห็น ก็ให้คุณค่อยๆเดินจากไปก็เท่านั้นเอง ในปัจจุบัน เราไม่ได้พบผีกระสือแบบจะๆกันสักทีนัก นอกจากในละครและภาพยนตร์คงเป็นเพราะผีกระสือตัวสุดท้าย ไม่มีลูกไม่มีหลานผู้หญิงเอาไว้เป็นทายาทสืบต่อความเป็นผีกระสือ ก็เป็นได้ สิ่งที่ได้ชื่อว่าผีกระสือยังคงหลงเหลือ มีแต่คำเปรียบเปย เช่น เปรียบผู้หญิงที่ผอมมากๆว่าผอมอย่างกับกระสือดูด หรือเรียกกล้วยที่ลีบไม่มีเนื้อว่ากล้วยกระสือดูด เป็นอาทิ ยิ่งไปกว่านั้นการค้นคว้าทำให้เราได้มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกว่า นอกจากในประเทศไทยจะมีความเชื่อเรื่องของผีกระสือแล้ว ในประเทศมาเลเซีย เพื่อนบ้านของเรา เขาก็มีความเชื่อเรื่องนี้ด้วย คนมาเลจะเรียกสิ่งนี้ว่า ฮันตูปินังการัน ซึ่งเกิดจากการเล่นกับมนต์ดำคาถาอาคมของแขก เมื่อท่องคาถาแล้วก็เอาว่านชนิดหนึ่ง ไม่ทราบจริงๆว่าว่านชนิดนี้ชื่อว่าอะไร มาขีดที่คอ แล้วบุคคลคนนั้นก็จะสามารถถอดหัวได้ สิทธินี้ไม่จำกัดว่าจะเป็นเพศใด จะเป็นผู้หญิงผู้ชายกระเทยคนแก่เด็ก หรือใครก็ได้ทำได้ทั้งนั้น โอ้ สุดๆยิ่งกว่าความเชื่อของประเทศไทยเราอีกนั่นเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเล่าเรื่องผีกระสือ ถ้าชอบฝากกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทศพลเล่าเรื่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ